Welcome back Auto Ride Review วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในอาวุธยุทธวิธีที่ทรงพลังที่สุดในยุโรปและของโลก ขีปนาวุธล่องหนพิสัยไกล Taurus KEPD สามร้อยห้าสิบ ที่ถูกพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างเยอรมนีและสวีเดน อาวุธชนิดนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขีปนาวุธธรรมดา แต่เป็นระบบอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายสำคัญระดับยุทธศาสตร์ในระยะไกล โดยที่เครื่องบินไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้พื้นที่อันตรายเลย Taurus KEPD สามร้อยห้าสิบ เป็นขีปนาวุธชนิดยิงจากอากาศสู่พื้น หรือที่เรียกว่า Air to Surface Cruise Missile ซึ่งสามารถยิงได้จากเครื่องบินขับไล่หลากหลายแบบ เช่น ตอร์นาโด ยูโรไฟเตอร์ไทยูน กริเปน และ เอฟ สิบห้า เค ของกองทัพอากาศเกาหลีใต้ขีปนาวุธรุ่นนี้มีระยะยิงไกลถึงประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร หรือบางแหล่งข้อมูลระบุว่าสามารถไปได้เกิน หกร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการบิน สิ่งที่ทำให้ Taurus KEPD สามร้อยห้าสิบ โดดเด่นคือเทคโนโลยีการบินแบบหลบเรดาร์มันสามารถบินในระดับความสูงเพียง สามสิบถึงห้าสิบ เมตรเหนือพื้นดิน โดยใช้ระบบนำทาง Terrain Following ที่ช่วยให้ขีปนาวุธติดตามลักษณะภูมิประเทศได้อย่างแม่นยำ ลดโอกาสที่จะถูกเรดาร์ศัตรูตรวจจับได้เกือบทั้งหมด หัวใจหลักของ Taurus อยู่ที่ระบบนำทางสุดล้ำที่ผสานทั้ง จี พี เอส ไอ เอ็น เอส และระบบ Terrain Reference Navigation ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ขีปนาวุธยังคงสามารถหาทางไปยังเป้าหมายได้แม้จะไม่มีสัญญาณ จี พี เอส หรือถูกศัตรูรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ตามระบบนี้ช่วยเพิ่มความแม่นยำในระดับที่สามารถโจมตีเป้าหมายขนาดเล็กในระยะหลายร้อยกิโลเมตรได้โดยมีความคลาดเคลื่อนไม่ถึง หนึ่ง เมตร Taurus ใช้หัวรบแบบ สอง ชั้นที่มีชื่อว่า เอ็ม อี พี เอช ไอ เอส ที โอ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อเจาะเกราะคอนกรีตและโครงสร้างใต้ดินที่แข็งแรงเป็นพิเศษ โดยหัวรบชั้นแรกจะเจาะทะลุสิ่งกีดขวางภายนอก ส่วนหัวรบชั้นที่สองจะระเบิดภายในเป้าหมาย ทำให้เกิดพลังทำลายล้างอย่างรุนแรงแม้จะเป็นบังเกอร์ใต้ดินหรือคลังอาวุธที่มีระบบป้องกันหนาแน่นก็ยังไม่อาจรอดพ้นได้ จุดเด่นอีกประการของขีปนาวุธนี้คือระบบตรวจจับและระบุเป้าหมายอัตโนมัติ มันสามารถใช้กล้องอินฟราเรดและระบบประมวลผลภาพเพื่อจดจำรูปร่างของสิ่งปลูกสร้างและเลือกโจมตีเฉพาะเป้าหมายที่ได้รับการกำหนดไว้เท่านั้น สิ่งนี้ทำให้ Taurus ถูกจัดเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่แม่นยำที่สุดในโลกแม้ว่าความเร็วของ Taurus จะอยู่เพียงระดับเสียงต่ำประมาณแมท ศูนย์จุดแปด แต่ด้วยการบินในระดับต่ำมากและรูปทรงล่องหนทำให้ศัตรูแทบไม่มีโอกาสตรวจพบ ขีปนาวุธจะเข้าใกล้เป้าหมายอย่างเงียบๆก่อนจะพุ่งทะลวงด้วยความแม่นยำระดับศัลยแพทย์ ในส่วนของเครื่องยนต์ Taurus ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นวิลเลียม พี แปดสามศูนย์ศูนย์ หนึ่งห้า ที่ให้กำลังสูงแต่ใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถบินได้ไกลโดยไม่ต้องลดความเร็วและยังลดการปล่อยความร้อนซึ่งช่วยลดการตรวจจับจากอินฟราเรด Taurus KEPD สามร้อยห้าสิบ ไม่ได้มีดีเพียงแค่ในเชิงเทคนิคเท่านั้น แต่ยังเป็นอาวุธที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดในด้านการบำรุงรักษา ตัวขีปนาวุธสามารถถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนได้ง่ายเพราะเป็นแบบ modular หมายความว่าหากมีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ เช่นระบบนำทางที่แม่นยำกว่าเดิมหรือหัวรบรุ่นใหม่ ก็สามารถอัปเกรดได้โดยไม่ต้องสร้างใหม่ทั้งหมด ในแง่ของราคา Taurus มีราคาประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ยูโรต่อ หนึ่ง ลูก หรือราว สามสิบสาม ล้านบาทไทยถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับขีปนาวุธอเมริกันอย่าง เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เจ เอ เอส เอส เอ็ม แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเห็นว่า Taurus มีความทนทานและระบบนำทางที่เสถียรกว่าเล็กน้อย กองทัพอากาศเยอรมนีและสวีเดนถือว่า Taurus เป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่สำคัญเพราะสามารถใช้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ เช่นสนามบินฐานขีปนาวุธและศูนย์บัญชาการของศัตรูได้ โดยไม่ต้องส่งเครื่องบินเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยง การมี Taurus อยู่ในคลังแสงหมายถึงประเทศนั้นสามารถป้องกันหรือโจมตีได้จากระยะไกลอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับประเทศไทยแม้จะยังไม่มีรายงานว่ามีการจัดซื้อขีปนาวุธรุ่นนี้ แต่ก็มีความสนใจจากวงการทหารและผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก เนื่องจาก Taurus สามารถติดตั้งกับเครื่องบินกริเพนที่ไทยมีอยู่แล้วได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากไทยมีการจัดซื้อจริงจะช่วยเพิ่มศักยภาพทางอากาศของกองทัพไทยอย่างมหาศาล การทดสอบจริงในสนามได้พิสูจน์แล้วว่า Taurus มีความเสถียรสูงมาก มันสามารถทำการบินในสภาพอากาศที่เลวร้ายได้โดยไม่มีปัญหา ระบบควบคุมอัตโนมัติสามารถปรับความสูงและเส้นทางได้ตามภูมิประเทศ ทำให้ขีปนาวุธสามารถเข้าใกล้เป้าหมายได้อย่างปลอดภัยและแม่นยำ Taurus ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบข้อมูลของเครื่องบินขับไล่ เช่น การส่งพิกัดเป้าหมายจากนักบินไปยังขีปนาวุธโดยตรง ก่อนที่ขีปนาวุธจะคำนวณเส้นทางที่ดีที่สุดและบินไปโจมตีด้วยตนเอง ระบบแบบนี้เรียกว่า Fire and Forget ซึ่งหมายความว่าเมื่อนักบินยิงออกไปแล้ว ขีปนาวุธจะทำงานเองทั้งหมดนักบินสามารถกลับฐานได้ทันที จุดแข็งของ Taurus คือความยืดหยุ่นในการใช้งานมันสามารถปรับเส้นทางการบินหลบหลีกภูเขา ทะเลหรือสิ่งปลูกสร้างเพื่อเข้าถึงจุดโจมตีจากมุมที่ศัตรูคาดไม่ถึง และสามารถกำหนดจุดระเบิดได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดก่อนชนเป้าหมาย ระเบิดหลังเจาะทะลุหรือระเบิดหน่วงเวลาทั้งหมดนี้ทำให้ Taurus เหมาะสำหรับโจมตีโครงสร้างที่มีการป้องกันสูง เทคโนโลยีทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถของวิศวกรเยอรมันและสวีเดนในการสร้างอาวุธที่ทั้งชาญฉลาดและทรงพลัง แม้ว่า Taurus จะมีต้นทุนสูงแต่ประเทศที่ต้องการระบบป้องกันหรือโจมตีระยะไกลก็พร้อมจะจ่าย เพราะมันให้ความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์อย่างชัดเจน ในอนาคตมีรายงานว่า Taurus จะมีรุ่นปรับปรุงที่เรียกว่า เค อี พี ดี สามห้าศูนย์ เค สอง ซึ่งจะมีระยะยิงไกลขึ้นถึง หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตร และมีระบบตรวจจับเป้าหมายแบบ เอ ไอ ที่สามารถแยกแยะสิ่งปลูกสร้างได้อัตโนมัติ รุ่นใหม่นี้อาจถูกใช้ในหลายประเทศ รวมถึงอาจมีการติดตั้งบนโดรนขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มความสามารถในการโจมตีจากระยะไกลยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงความคุ้มค่า Taurus ถือว่าอยู่ในระดับที่สมดุลระหว่างราคาและประสิทธิภาพ แม้จะมีราคาสูงแต่ในภารกิจที่ต้องการความแม่นยำสูงและไม่สามารถเสี่ยงให้เครื่องบินเข้าใกล้ได้ ขีปนาวุธชนิดนี้ให้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ากว่าการใช้ระเบิดแบบทั่วไปหลายเท่า การมี Taurus ในคลังแสงหมายถึงประเทศนั้นมีขีดความสามารถในการป้องกันตัวเองและโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ในระดับที่เทียบเท่าชาติชั้นนำทางทหาร และเมื่อดูจากแนวโน้มของเทคโนโลยีในอนาคต ขีปนาวุธประเภทนี้จะยังคงเป็นหัวใจของสงครามยุคใหม่ที่เน้น ความแม่นยำมากกว่าปริมาณ สุดท้ายนี้ Taurus KEPD สามร้อยห้าสิบ คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการออกแบบทางทหารของยุโรป ที่ผสมผสานความแม่นยำความเงียบและพลังทำลายไว้ในอาวุธเพียงลูกเดียว มันไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่คือเครื่องมือที่สามารถเปลี่ยนสมดุลของสงครามได้ในชั่วพริบตาเดียว หากคุณชอบการรีวิวแนวเทคโนโลยีทางทหารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเรา ขอบคุณที่รับชม Auto Ride Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ